น่าจะเป็นการถ่ายคลิปครั้งแรกที่มีคนมานั่งดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ GALE WICHYY นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทะเลนะคะ ก็เห็นว่าพื้นหลังของเรานั้นมีความเปลี่ยนไปนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา5โมงแล้วนะคะ เราก็จะแต่งหน้าออกไปถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่มาถึงก็คือเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพอมาถึงห้องปุ๊บก็คือนอนไม่ได้ถ่ายอะไรทั้งนั้น แล้วก็วันนี้ของที่เกลใช้แต่งหน้าก็คือจะเป็นของใหม่ที่เกือบทั้งหน้านะ คือยังไม่เคยเอามาถ่ายในช่องนี้เลยนะ เดี๋ยวเกลก็จะมาลองแต่งพร้อมกันกับทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะถึงจะเป็นเวลา5โมงแล้วเราก็ยังต้องทาครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดปกติที่เกลใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว Beauty of Joseon นะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือเกลมาพร้อมกับตัวใหม่ อันนี้เนี่ยเกลก็ใช้มาเป็นเวลาแบบระยะหนึ่งแล้ว เขาจะต่างกับตัวเก่า ตรงที่ว่าอันเนี้ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบ stick ซึ่งตอนนี้ก็คือหน้าร้อนมาก เราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ stick กันนะคะ จากแบบว่าที่ลองใช้ดูอันเนี้ยมันจะมีความแห้งกว่าแบบที่เป็นแบบครีมนะคะ แล้วก็พอเวลาทาลงไปบนหน้าเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบ matte เลย แล้วเราก็ไม่ได้ต้องแบบเอามือมาถูถูอะไร ความรู้สึกที่ลงไปอ่ะมันจะมีความแบบเป็นแป้งๆแล้วก็มีความสบายผิวมากนะ แล้วก็จะปาดปาดไปแบบนี้ตามความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราใช้กัวซาแล้วก็จะปาดปาดขึ้นไปแบบนี้จนเรารู้สึกว่ามันทั่วแล้ว เอาจริงๆอ่ะเวลาถูถูไปมันก็เพลินๆนะ พอถูไปบางทีมันก็แอบกุดไปเยอะเหมือนกันอะแล้วก็จะปาดไปแบบ พอประมาณ คือจริงๆทริปเนี้ยตั้งใจจะมาพักผ่อนมากกว่านะคะ ก็คือไม่ได้หยิบอะไรมาเลย ก็จะมีแต่แบบพวกเครื่องสำอางแล้วก็แปรงแต่งหน้าหรือว่าฟองน้ำอะไรก็คือไม่มีเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ skill ด้วยนิ้วล้วนๆ วันนี้นะคะที่เกลจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็น cushion นะคะของยี่ห้อ BK Acne นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคนที่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะ ชื่อเต็มเขานะคะก็คือ BK Acne Cushion Anti Pollution นะคะ เขาก็จะมี SPF 50 แล้วก็ PA บวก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 นะคะ ก็คือ 4 บวกเลย เราก็จะมาลองด้วย นิ้ว เกลก็ไม่รู้ว่าแบบสีมันได้หรือเปล่านะ เหมือนเขาจะมีสีเดียวนะคะ ดูด้วยตาดูเข้มนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเอามาทาที่หน้าดู เขามีความกลิ่นเหมือนพวกแบบ Tea Tree Oil มันคล้ายๆกับตัวคอนซีลเลอร์ที่เกลเคยรีวิวไปที่เป็นของ BK เหมือนกัน แล้วก็ตัวนั้นก็สามารถทากับผิวที่มีสิวได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเกลไม่มีกระจกนะคะ เกลก็จะทาไปตามแบบความรู้สึก ตอนนี้เกลก็ต้องรีบแต่งหน้านิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวแสงมันจะหมดแล้วเราก็จะอดถ่ายรูปกัน ดูจากในกล้องมันก็ดูเนียนอยู่นะเนี่ย ทาเพิ่มตรงที่มีรอยสิวแล้วก็พวกรอยแดงตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ ซึ่งโรงแรมเนี้ยที่พักอยู่อ่ะมันก็คือไม่ได้ไกลจากตรงที่เขาแบบมีขายอาหารกัน เขาเรียกว่าอะไร ร้านข้าว <laughs> สามารถเดินไปได้เลย ใครจะมาก็คือสะดวกสุดๆ แล้วก็วิวโรงแรมสวยมากนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นรีสอร์ทที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าวิวดีมากนะคะ ถ่ายรูปขึ้นสวยจึง มันมีความแห้งเป็นแป้งๆไปเลยอะทุกคน เกลคิดว่ามันไม่น่าจะต้องทาแป้งเพิ่มนะคะสำหรับใครที่แบบหน้าไม่ได้มันมากน่าจะโอเค มันแบบแห้งแล้วก็แบบ matte ตัวนี้เขามีเป็นแบบ cushion ที่เป็นตลับด้วยนะคะ แต่ว่าเกลก็คือยังไม่เคยลองตัวนั้นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆ ก็สามารถลองไปซื้อกันได้ คิดว่าน่าจะจึ้งเหมือนกัน เดี๋ยวเกลก็จะมาลงเป็นลิปกลอสก่อนนะคะ วันนี้เกลก็จะใช้เป็น Fenty Beauty Heat นะคะ เป็นสี Hot Cherry ซึ่งอันนี้ก็คือเพิ่งได้มานะคะ อันนี้ก็คือปากเกลตอนที่ยังไม่ได้ทานะคะทุกคน พอทาลงไปแล้วแบบปากมันมีความแบบป๊อปฉ่ำขึ้นมามาก เพราะฉะนั้นก็คือตำเลย แล้วก็แบบตอนที่ทาไปแล้วแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะมันก็จะมีความเผ็ดเผ็ด feel เหมือนแบบเวลาเรากินยำกินส้มตำมา แล้วเหมือนแบบปากมันเผ็ดเผ็ดอะทุกคน มันจะมีความแบบว่ายิบยิบอะไรอย่างงี้สำหรับคนที่กินเผ็ดได้อันนี้ก็คือจึ้งมากมันไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหลังจากที่มันยิบยิบอะปากก็คือแบบจึ้งมากอะเอาไปลอง อันนี้นะคะก็คือทาไว้แล้ว แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเราก็จะมาเขียนคิ้วกันรอนะคะ วันนี้ที่เกลใช้ก็จะเป็นของศรีจันทร์นะคะ เป็น Brow to Be Auto Pencil อันนี้เกลซื้อมาตอนลดราคา เพราะว่าเห็นมันแบบหัวมันเล็กมาก ก็เลยซื้อมาลองดู อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบอร์ 02 นะคะ แล้วการเขียนคิ้วกับกล้องก็คือยากมาก มันจะได้ไหม ตอนนี้ปากเกลก็คือมีความยิบยิบ มันจะยิบยิบบริเวณแบบขอบปากอะทุกคน แต่ว่ามันจะจึ้งทุกคนจะต้องไปตามนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัว lip plumper เนี่ย เกลมีของหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพอลองแล้วรู้สึกว่าแบบเอฟเฟกต์มันชัดกว่าของตัวอื่นที่เคยมี อย่าง Dior เนี่ยเกลซื้อมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าเป็นแบบ lip plumper เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยเวลาทาไปมันก็จะมีความรู้สึกแบบเย็นๆอะแต่ว่ามันไม่เท่าของ Fenty นะทุกคน ของ Fenty คือปังที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยนะ เนี่ยมันจะทำให้แบบปากแบบขอบปากมันดูชัดขึ้นอะทุกคนแล้ว พวกแบบคนที่แบบเป็นแบบปากแห้งอะไรเงี้ย พอเวลาทาไปอะเหมือนปากมันจะดูแบบฟูขึ้นมาแล้วมันก็จะดูอิ่มถ้ามันทำให้แบบทาลิปไปแล้วปากมันไม่เป็นตกร่องตกร่องอะทุกคน มันดีมากทุกคนจะต้องไปตามนะคะ อันต่อไปที่เกลจะใช้ก็คือจะเป็นทาตาและ palette ใหม่ที่เกลลองแอบใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ODBO อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 01 ซึ่งตลับเขามีความแบบน่ารักมากทุกคนเขาออกมาด้วยกัน 3 สีนะคะ อันนี้ของเกลก็จะเป็นเบอร์ 1 ก็จะเป็นโทนแบบชมพูม่วงนะคะ มันจะไม่ได้มีความเป็นแบบม่วงจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ ทุกคน มันก็จะยังมีแบบสีที่มันดูแบบติด warm อยู่บ้าง อันนี้เกลคิดว่าแบบเป็นสีโทนแบบกลางๆนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เอาแปรงมาเพราะฉะนั้นเราจะใช้มือนะคะ สีแรกที่เกลจะใช้ก็จะเป็นสีอ่อนตรงนี้ เกลก็จะทาทั่วเปลือกตา ให้แบบว่า สีตรงเปลือกตามันดูมีความ smooth แล้วก็แบบเท่าๆกันกับบริเวณตรงอื่น ซึ่งวันนี้เนี่ยพอเราไม่มีแปรงอะงานมันก็จะไม่ได้ละเอียดมาก แต่เราก็จะเอาแค่แบบให้มันพอมีสีนะคะ ให้แบบหน้าไม่ซีดเกิน ต่อไปเราก็จะใช้เป็นสีชมพูถัดมานะคะ วันนี้เกลก็จะแต่งเป็นโทนแบบออกสีชมพูนะ แล้วก็จะเอามาทาบริเวณหางตาตรงนี้ มันก็จะดูมีสีขึ้นมาแล้วตอนนี้ตาเราก็จะดูแบบชัดขึ้น อันนี้คือจะเป็นแบบวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับการทาตาเลยนะคะ เราก็จะใช้สีเดิมลงมาข้างล่างด้วยนิดหนึ่ง ก็จะเอาแค่แบบประมาณนี้พอ แล้วเราก็จะใช้เป็นสี glitter อันนี้นะคะ ที่เป็นแบบติดชมพู ซึ่งจากที่ลองใช้เกลชอบ glitter ของ ODBO นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีความแบบ มันเป็น shimmer มันเป็น glitter shimmer ที่มันมีความสีนุ่มแล้วมันก็ไม่ได้แบบตะโกนพุ่งเหมือนพวกของเมืองนอกอะ่ะ มันจะมีความแบบละมุนละมุนเหมือนไม่ได้เห็นเป็นแบบเกล็ดชัดๆอะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบชัดๆ มันก็สามารถแบบปาดหนักๆ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครทานิดเดียวมันจะมีแค่เอฟเฟกต์ที่มันดูเงาขึ้นมา อันนี้มันคือแบบธรรมชาติมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบน้อยๆ แต่ว่าเห็นเป็นแบบ glitter ก็ลองไปซื้อ ODBO มาได้ อันนี้เราก็จะทาบริเวณกลางตานะคะ เราจะจิ้มไปที่กลางตาก่อนแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะใช้อีกนิ้วหนึ่งที่มันสะอาดอะเกี่ยมาที่ด้านหน้า ตำรวจลง <laughs> ตำรวจลง อันนี้คือเสียงอะไร เสียงเหมือนหมาร้อง อ๋อหมากัดกันเหรอ เราก็จะใช้นิ้วสะอาดป้ายมาที่ด้านหน้า มันก็จะเห็นเป็นแบบเหลือบๆ เราก็จะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน มันก็แบบจึ้งอยู่นะทุกคน แล้วเราก็จะมาจิ้มตรงแบบหัวตานิดหน่อย ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ที่ดัดขนตาเกลก็คือไม่เคยเปลี่ยน เกลชอบที่ดัดขนตาของมูจิมาก เราก็จะหนีบไปแค่ให้แบบ มันไม่ตกมาก แต่ว่าเราจะไม่ได้ดัดถึงขนาดว่าให้มันตั้ง Maybelline Hyper Curl ตัวเดิมนะคะ เวลาเกลปัดมาสคาร่าเกลก็จะเน้นไปที่โคนก่อน แล้วก็ขยี้มันนิดนึง แล้วก็ค่อยปัด มันก็จะขึ้นมา เอาแค่แบบประมาณหนึ่ง แล้วเกลก็จะมากรีดตากันนะคะ อันนี้เกลขอไปกรีดตรงกระจกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเซียนเกิน เราก็กลับมาพร้อมกับอายไลเนอร์แล้วนะคะ วันนี้เกลก็จะกรีดเส้นใหญ่กว่าปกติ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงแก้มกัน ซึ่งวันนี้แก้มเกลก็จะใช้เป็น ODBO เหมือนกันนะคะ จะเป็นรุ่น4หลุม อันนี้นะคะ เกลก็จะใช้เป็นสีนี้ สีที่อ่อนที่สุด ซึ่งก็จะใช้มือลงเช่นกัน จะทาลงไปก่อนหนึ่งชั้น ให้มันมีความแบบ อมชมพูอมส้ม วันนี้แก้มเราก็จะมีความหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะให้มันถ่ายรูปแล้วดูแบบฉ่ำๆ เราก็จะใช้เป็นสีชมพูที่เข้มที่สุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ทาไปที่บริเวณตรงกลางนะคะ ก็จะทาให้มันเชื่อมกับตรงปลายตาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ ลงมาที่แก้ม ตอนนี้ทุกคนอาจจะตกใจแก้มเรา แต่ว่าเดี๋ยวมันจะอ่อนลงเอง เสร็จแล้วเราก็จะใช้ glitter ตรงนี้จาก palette ทาตานะคะ เอามาใช้เป็นแบบไฮไลท์ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือแค่ทาปาก ปากวันนี้เนี่ย เราก็จะทาเป็น Romance Juicy Lasting Tint นะคะ เบอร์ 25 Bear Grab สีก็จะมีความ ชมพูนูดชมพูม่วง ชมพูติดแบบนูดน้ำตาลอ่ะ ก็จะทาทับตัวเฟนตี้เมื่อกี้นี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วในแสงธรรมชาติกันนะคะทุกคน แบบทะเล เดี๋ยวเราจะเอารูปมาฝากกันนะคะทุกคน